โอ้มาอย่างแรงเลยครับผม เอามาแล้วครับผม เจ้าคุณปู่หน้ายาวท่อลั่นๆนะครับ มีหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบนะครับผม อ่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็พามาอยู่กับทีมงานพงพัฒนานะครับ อยู่กับเจ้า Komatsu PC สองร้อยรุ่นแปดตัวท็อป เอ็ม ศูนย์ ครับผม อยู่ที่บ่อสต็อกลูกลังนะครับ อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็พามาดูการทำงานของทีมงานพงพัฒนานะครับ วิ่งงานลูกลังนะครับผม งานลูกลังซ่อมแซมถนนอบตนะครับ ซ่อมแซมเฉพาะจุดครับผม วันนี้ก็มีรถดั้มวิ่งประมาณสิบกว่าคันนะครับ มีแต่รถหกล้อดั้มทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่ะมาดูเที่ยวแรกครับผม เจ้าคุณปู่หน้ายาวคลาสสิกนะครับหล่อๆเลยสภาพนี่ยังสวยๆครับผม ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวลั่นๆนะครับ โอ้แรงครับท่านผู้ชม เจ้าคุณปู่หน้ายาวนี่เจอหนืดๆนี่ไปได้นะครับผม อ่ะมาดูเที่ยวต่อไปครับ พี่หลงฟูโซ่นะครับรถเสียเลี้ยงครับผม อ่ะสงสัยปากนกแก้วนี่ไม่งับครับท่านผู้ชม ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าวิ่งระยะทางไกลนี่ เดี๋ยวดินจะหล่นตามถนนนะครับต้องเช็คปากนกแก้วฝาท้ายให้ล็อกดีๆนะครับ อ่ะขับโดยป๋าสงครับท่านผู้ชม Komatsu pc สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ นะครับ แม่ป๋าแกนี่จัดเต็มให้เลยนะครับผม วิ่งงานลูกลังอบตนี่ใส่เยอะมากครับผม อ่ะเต็มเรียบร้อยครับผม แม่สงสัยฝาท้ายนี่ยังไม่ล็อกนะครับมีสะกิดท้ายเล็กน้อยครับผม อ่ะไปแล้วครับเสี่ยโอเลี้ยงนะครับเจอทางหนืดๆไหวไหม โอ้ ไม่ไหวครับผม ต้องมีถอนต่อ อ่ะไปแล้วครับผม วันนี้นี่รถดำนี่เยอะครับผมไม่ต้องรอนานนะครับ มีแต่รถดำนี่จอดรอคิวเลยนะครับ อ่ะเที่ยวต่อไปครับผมพี่หลงฟูโซ่เหมือนกันนะครับ เอฟ เค สี่ห้าห้า เอช นะครับ อ่ะยังดีครับผม ที่รถดำเยอะๆนี่อยู่กับรถแมคโครใหญ่นะครับ รถขุดขนาดสองร้อยนี่ก็ไม่ต้องรอนานนะครับผมแต่ละเที่ยวนะครับ ลูกลังก็ตักแบบง่ายๆครับผมเป็นลูกลังสต็อกนะครับไม่ต้องเปิดหน้าดินนะครับ ก็ตักขึ้นรถไปเลยนะครับผม นี่พี่ลงคันนี้นี่ค่อนข้างแรงครับท่านผู้ชม รถหมาดำนะครับ รอบเครื่องรอบเกียร์รอบเฟืองท้ายนี่สู้หนืดแล้วก็วิ่งได้ดีด้วยนะครับ อ่ะไปครับผม อ่ะมาดูเจ้าฮีโน่กันบ้างครับท่านผู้ชม เสียสมชายนะครับฮีโน่สิงห์ไฮเทค เอส โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับผม แม่วันนี้นี่มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรถดำยางก้าวตีนโตนะครับผม ช่วงหน้าฝนช่วงนี้นี่รถดำนี่ค่อนข้างจะมาอยู่ด้วยกันนะ ที่ไหนมีงานก็เรียกมาวิ่งด้วยกันครับผม แม่ป๋าสงนี่ค่อนข้างจะจัดหนักจัดเต็มให้ทุกคันเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมเต็มเรียบร้อยนะครับ มาดูรถเสียสมชายออกบ่อครับผม ทางตรงนี้นี่ก็ค่อนข้างจะหนืดๆนะ แต่ว่าสบายครับผมรอบเฟืองท้ายนี่ค่อนข้างจะรอบช้านะครับคันนี้ อ่ะมาดูอีกคันครับผม รถตานิดนะครับ คันนี้ก็เป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทคเหมือนกันนะครับ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับผม คันนี้นี่ช่วงล้อช่วงกระบะนี่จะยาวกว่ารถเสียสมชัยนะครับ อ่ะวันนี้รถแมคโครนี่ไม่ต้องจอดพักกันเลยนะครับผม รถดำนี่มาจอดรอคิวเรียงคิวกันเต็มนะครับผม เอาตานิดไม่ไหวครับผมเจอหนืดๆนะครับ รถตานิดนี่ค่อนข้างจะเป็นเฟืองรอบเร็วนะครับ อ่ะไปแล้วครับผมโดนสะกิดท้ายนะครับ นี่ดูจากการออกตัวไปนะครับ รอบจะเร็วครับผมเกียร์หนึ่งนี่ค่อนข้างเร็วนะครับ อ่ะมาดูเจ้า Komatsu PC สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ใกล้ๆครับผม แม่รถคันนี้นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับรถแม็คโคร Komatsu PC สองร้อย รุ่น แปด ตัวท็อปกล้องหลัง เอ็ม ศูนย์ นะครับ ทีมงานพงพัฒนาครับผม อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ